ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประคบนะคะ ลูกประคบที่นำมานะคะ ก่อนอื่นเราต้องนำมาเทสที่หน้าท้องแขนเราก่อนนะคะ ว่าร้อนไหม ถ้ายังร้อนเราจะไม่สัมผัสผิวน้องๆนะคะ ถ้ายังร้อนอยู่ก็แตะให้อุ่นๆก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะเอาลูกประคบเนี่ยค่ะ แตะน้องๆ เราจะแตะยก แตะยกนะคะ แต่ถ้าอุ่นแล้วนะคะ ถ้าประคบไปนานๆแล้วลูกประคบอุ่นขึ้นนะคะ เราก็จะแตะแล้วก็คลึง แตะแล้วก็คลึง เราจะเน้นข้อศอกนะคะ แตะคลึง แตะคลึงนะคะ 10-15 นาทีนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะนำลูกประคบนะคะ มาประคบขานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเทสหน้าท้องแขนก่อนนะคะ ว่าร้อนไหม ถ้ายังร้อนอยู่นะคะ เราจะไม่ลงไปทันทีนะ แตะยก แตะยกนะคะ แต่ถ้าอุ่นขึ้นแล้วเราจะแตะคลึง คลึงนะคะ คลึงตามข้อนะคะ ต่างๆ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เราจะไม่ประคบในแผลเด็กที่มีแผลเปิดนะคะ หรือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ